ญาญ่าณเดชน์ออกมาประกาศเลื่อนวิวาห์พร้อมเผยเรื่องสุดอึ้ง เกิดอะไรขึ้นเลื่อนวิวาห์ ญาญ่าและณเดชน์ออกมาประกาศเลื่อนวิวาห์พร้อมเผยเรื่องสุดอึ้ง อีกหนึ่งคู่รักที่ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วระหว่างณเดชน์ คูมิกิยะและญาญ่าอุรัสยา จากที่ทุกคนทราบกันดีว่าทั้งคู่เตรียมวิวาห์ปีหน้าแต่ล่าสุดเลื่อนแล้วจ้า โดยให้เหตุผลที่เข้าใจได้พร้อมเรื่องราวที่รู้แล้วมีอึ้งกับแพลนแต่งสามที่ โดยตอนนี้ได้ฤกษ์ใหม่แล้วไม่ใช่ปีหน้าแล้ว เพราะงานมีอะไรเข้ามาเยอะทำให้เตรียมตัวไม่ทัน ซึ่งได้ฤกษ์อะไรมาเหมาะเจาะจังหวะที่ดีก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกที ซึ่งเป็นฤกษ์สะดวก ฤกษ์บรรยากาศ ฤกษ์อุณหภูมิ ฤกษ์ฤดู ทั้งนี้แพลนแต่งสามที่ ทั้งขอนแก่น นอร์เวย์ กรุงเทพ นับได้ว่าเป็นเรื่องราวน่าอึ้งมาก ไม่รวยจริงแต่งไม่ได้นะคะเนี่ยสามที่ และแน่นอนระดับทั้งคู่ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน